ตบมือ ขอบคุณครับ ครับผมก็ พูดไม่ค่อยเก่งเท่าไหร่นะครับ แต่ว่าก็ขอบคุณนะครับสำหรับ งานวันนี้ เอาตรงๆเลยคือถ้าไม่มีเพื่อนๆของรอน8,001ก็คงเกิดขึ้นยาก
ถามแม่บ้านกันเอาเป็นไงครับยิงจุดโทษ
ที่ร้องไห้พิเศษพิเศษหน้าเวทีด้วยครับผมเพลงนี้
ไหนยิงจุดโทษอ่ะยิงเข่าปะ
ล้างเพลง
ยิงจุดโทษอ่ะ
รำที่
โอ้
แท้
ชื่อ
น่าจะเป็นผู้หญิงนะครับน้องแพรวานะครับน้องแพรวา
น้องแพรวา น้องแพรวาน้องแพรวาน้องแพรวา
โอเคครับน้องแพรวาครับ
เฮ้ย มาแล้วมาแล้วมาแล้วมอบเลยน้องพอใจมาแล้วแก้วน้ำเก็บความเย็น เดี๋ยวอันนี้ขอพูดไว้ก่อนนะครับตอนนี้ของรางวัลเรามีเกินเด็กๆที่จะอยู่ตรงนี้นะครับ
ครับผม ภรรยาบุตรนี่เนาะ คุณนายใครนี่
ผู้หมวดสงครามผู้หมวดน้อย
อ๋อครับผม เดี๋ยวผมจะ เก็บภาพเพื่อนๆครับ ไปเรื่อยๆ เก็บภาพไปฝากครับ
ครับผม
เยี่ยม
สองสาวสวยจากทีมงานคุณพี่แพนครับผมร่วมกับจากสาวนะฮะ
โต๊ะแม่บ้านครับผม เอา โอ้มีเด็กกันด้วย โอ้ นี่ คลิป เอ้ย เอา เย้ พาชมบรรยากาศนะครับนี่ ดูผู้หมวดมาช้าต้องเล่นให้ทันเขาครับนี่ จ่านุครับ
อยู่ไหนก็เหมือนเดิมครับ
ครับผมจ่านุแพ้แล้วครับวันนี้
โอ้ยผมบ่อยครับ
ปีที่แล้วชนะ ปีนี้แพ้แล้วครับเรา รอบ13สรุปผมไปอยู่ไหนแพ้ทีมนั้นครับ เพิ่งมาถึงครับเด็กๆเนี่ยลูกเล็กเด็กแดง อ๋อยกครับแผนกยกครับยกครับ ผมหมวดยกหน่อย ผมสร้างภาพอย่างเดียว เดี๋ยวมาแวะคุยกับแม่บ้านครับ
ได้เลยไปเนี่ย
ไอ้บอกผู้กองตุ้ยไม่ทำอะไรครับมันกินอย่างเดียวเลย กินข้าวอย่างเดียวเลย มาปีนี้คุณมาชนะรอ13เลยครับโอ้โห
มาเลยครับ
มาเลยชนะเลย ทีมงานเนี่ยครับมาสามครับ
ซุปไก่อะไรนะ ซุปไก่อะไรนะโฆษณาซุปไก่ไก่วิชาครับซุปไก่ดัง
ถามแม่บ้านกันเอาเป็นไงครับยิงจุดโทษ
พิเศษพิเศษหน้าเวทีด้วยครับผมเพลงนี้
ไหนยิงจุดโทษอ่ะยิงเข่าปะ ยิงจุดโทษอ่ะ
ไม่ยืนจ้องอยู่ เขาป่าน้อรักไป ไม่ยืนให้อยู่ฝั่ง เออสี เขาบอกขึ้นมา สิ
แม่เป้า ถ้าเสียงก็มีไม่ต้องจ้างนะเอากูก็ได้
บอกเห็นน้ำชีที่เคยมีความหลัง ที่ทอดความเดิม
ชาดูมากหลายเหรอ
เขาบังก็พ่อ ว่ารักพี่ยังคน
สายหนาฮะสายหนาฮะ
สัญญาณเมื่อเขาไม่มา เจ้าอย่าไปมองพี่นี้สำรองรับความบนมองในใจเจ้า หยุดน้ำตาอย่าร้องให้ดัง
นี่เมียกินพี่เลงเล่น
ขอให้เพื่อนๆนะครับนั่ง
นะครับผม
ผู้ใต้ก็
แม่บ้านครับทำให้รอแปดกลับมา ตีตื้นได้ครับเพราะว่า ไม่
เดี๋ยวทางแม่บ้านนะครับทางบ้านสามนะครับ
รอ มวนว่าไปไหนพุทธสาวตัว
นั่งได้เลยนะครับนั่งได้เลยถ้าไม่พอบอกนะครับเดี๋ยวผมจะให้
ขออนุญาตนั่งด้วยนะครับ
พ่อบ้านไปจัดการให้
ครับผม ภรรยาบุตรนี่เนาะ
มา ครบยังครับแม่บ้าน
คุณนายใครนี่
ครบยังนะครับ
อ๋อครับผม
เอาพ่อบ้านพ่อบ้านพ่อบ้านแต่ไม่รู้นะครับ ก็ขอสวัสดีนะครับเพื่อนๆนักเรียนนายสิบเหล่าทหารราบรุ่นที่31ปี2550ทุกท่านครับสวัสดีครับ เอาละครับแล้วก็ที่ขาดไม่ได้เลยผู้สนับสนุนอย่างเป็นทางการแม่บ้านของนักเรียนนายสิบเหล่าทหารราบรุ่นที่31ทับ50ทุกท่านครับ
ไม่ธรรมดา
ขาดว่าได้ว่าสั่นว่าได้มาว่าสั่น จะพันมาว่าได้มาแท้กันแม่บ้านมาว่าสั่น
เจ้าคนทุกอย่างเนาะ มึงเด็กอยู่หน่อยเดียวกันขออนุญาตนะครับบางครั้งใช้คำว่ามึง
มางานนึกกินเหล้าอยู่กับผู้สาวอยู่วันนี้เมียมาแล้วยังไม่เขาอีก
นะครับ15 ปีที่แล้วนะครับ ตอนนี้ก็ผ่านพ้นเวลามานะครับ
เขาเด้อกินแม่เขา
บางวันก็
ดูแลเมียนะ
เป็นจ่าเป็นผู้หมวดผู้กองอะไรอันนั้นเราจะไม่พูดถึงนะครับ
ไปให้เขาอีก
เราจะพูดถึง15 ปีที่แล้วนะครับ15 ปีที่แล้วใช่ไหมครับ
กูมาแซวเลย
วันนี้ใครจะเป็นอะไรก็ช่างแต่ว่าเราคือนักเรียนนายสิบรุ่นที่31/50
ในเวทีนี้มีแต่ทีม
ไปหากับเขาไม่เมียกินแม่
มิตรภาพเท่านั้นนะครับ
เอาละครับสำหรับงานในวันนี้นะครับเรา
นี่แหละไทยมันอยู่เนี่ย
สำหรับอันนี้พูดถึงครั้งที่สองของเรานะครับ
ไปเลยหากับเขาเมียแม่ หากับเขาเมียแม่
ก็ไม่ได้จัดเป็นครั้งแรกนะครับก็คือเป็นครั้งที่สองนะครับครั้งแรกเราเคยจัดในปี
หากับเขาเมีย
2563 ที่เราชนะอะไรนะ
63ที่ 3-2
อ๋อ
โดยเฉพาะมือประตูสุดยอดเลย ลีลามากเข้มถ่วงเวลาเยอะแยะ
มาแล้วมาแล้วมาแล้วมอบเลยน้องพอใจมาแล้ว แก้วน้ำเก็บความเย็น เดี๋ยวอันนี้ขอพูดไว้ก่อนนะครับตอนนี้ของรางวัลเรามีเกินเด็กๆที่จะอยู่ตรงนี้นะครับถ้าสมมุติว่า
น้องไอเดีย
น้องไอเดีย
เบียร์
ลูกพ่อเบียร์ลูกพ่อเบียร์ตุ๊กตาหมีครับผม
เบียร์ พ่อเบียร์ลูกพ่อเบียร์ลูกพ่อเบียร์
เดี๋ยวเอาดูลายมือดูลายมือ
ลายมือบทเบียร์ลายมือบทเบียร์
ดูลายมือดูลายมือ ไม่ ครับผม โอเคครับผมขอบคุณ
แท้
ชื่อ
น่าจะเป็นผู้หญิงนะครับน้องแพรวานะครับน้องแพรวา
น้องแพรวา น้องแพรวาน้องแพรวาน้องแพรวา
โอเคครับน้องแพรวาครับ
เข้า เตรียมจะเข้าอนุบาลนะครับ
โอเคครับแม่ครับแพรมือนะครับ
เป็นผู้ใหญ่ปิกนิกครับผม ครั บ
ครับผม
รางวัลที่สองรางวัลที่
มึงเด็กหน่อยไปอยู่ไหนกัน
ผู้ชายผู้หญิง ยังไม่เอ่ยชื่อถามก่อน
อันเดียวครับพยางค์เดียว
พยางค์เดียวเดี๋ยว เดาก่อนว่าเป็นชื่อผู้ชายหรือผู้หญิง
ผู้หญิงครับ
ผู้หญิงไม่มีปัญหาไม่มีปัญหานะครับ
อันนี้เดานะครับอันนี้เดา
ถ้าเป็นผู้หญิงไม่มีปัญหาได้ของชิ้นนี้ไปเลยนะครับ
น้อง เลครับผม
น้องเล
นี่ไหมครับ
เอ้าผู้ชายหรือเปล่าน้องเล
ขอบคุณครับ ครับผมก็ พูดไม่ค่อยเก่งเท่าไหร่นะครับ แต่ว่าก็ขอบคุณนะครับสำหรับ งานวันนี้ เอาตรงๆเลยคือถ้าไม่มีเพื่อนๆของร8,100ก็คงเกิดขึ้นยากแต่ถามว่าในนามของร8อยู่แต่ว่ามันก็ใช่อยู่นะครับแต่ว่าเอาแผนตอนแรกก็คุยกันไปกันมาว่าจะไปขอนแก่นเป็นเจ้าภาพหลักเลยนะครับร8,100แต่ว่าอยู่ในนามของร8ก็คอย support ซึ่งกันและกันก็ขอบคุณนะครับขนาดเราไม่ค่อยเก่งกัน ก็ไลฟ์ไป เอา
ขอเสียงตบมือครับขอบคุณ
ตบมือครับ
เราไปเที่ยวที่นครพนมเราไปกินลาบไก่งวง
นครพนมนะครับนครพนม
เราไปกินลาบไก่งวง
ปีหน้าที่นครพนมนะครับ เพื่อนๆจากกองทัพภาคที่
จากลูกหลานผู้แอวลง ให้ดัง ก้องเหมือนผ่านมา ขอขอบคุณลุงและป้าเว้ยก็ผิดป่ะเนี่ย ขอขอบคุณลุงและป้าศรัทธาในผู้ใจบุญ ยังเห็นผลงาน พวกลูกหลานยังบอกว่าลืม อันนี้จะคนฟังลำเป็น แรงเมตตาที่มีให้ หลานยังจำฝังใจบ่มีอะไรดอกลืมง่าย นี่ มาผู้เดียวกับลูกสาวกับลูกไส้ เมียกินปลาทูตายมาสั่นมา อาจารย์ล็อกกี้ลงสูงไปจังเลยนะ ว่าแต่ครับว่าแต่เห็นคนฟังมารับเป็น40 บาทก็เอาเลย ลา ไปมีต่อ สิ่งว่าหมอ อย่ามาผ่าน ลูกวอนวานนกจอกบอกว่าเจ้า
โทษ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 
สาธุ สาธุ ให้หูแจ้ง ยังสอง จังสีละพี่น้องพี่ว่าสุขฟ้ามิได้นะคนสมชนกินเหล้าแล้วก็พร ก้มกราบบันทาเพียงบูชาขอบารมี กราบลงสามทีคุณคนดีพ่อจงคุ้มครองช่วยดลบันดาลให้สุขสดใสและพ้นภัยทั้งปองชื่อเสียงดังก้องไม่เป็นซองศิลปินลองไทยอยากหนุ่มทุ่งรำดังโด่งอยากเป็นสูงกินลมเลื่อนมา ลำบากนักหนาขอคุณอย่าท้อพาใสคุณสนุกสีชนพระในจนจากบ้านมาไกลวันนี้พ่อด้วยหัวใจลูกกับใหญ่นั้นจงเจริญเกิน มาไว้หลามามาเหนียวสู่เขา ทำไมล่ะ โอ้ยนางนี่จะบ้านป่าให้ปนาหันหน้ามาเสียมากกว่าเสียมา
เอาแม่บ้านเมาแล้วแม่บ้านอ่ะเอาลิ้นเข้าไป เออ ไงสองคนนี้เป็นยังไงบ้าง ไม่เมา ไม่เมาโอ้ยแข็งโป๊กเลย เอาเมียผู้กองเปรี้ยวเนี่ยเอา หันใส่กองนู้นเนี่ยเอา ไหนน้อง
รักเจ้าตั้งแต่เราพูดกันรักสาวผมสั่นตั้งแต่วันแรกเจอ เป็นกันเดินใจบ่ไม่เอ่ยเอาอย่างนี้ไหมเออได้บอกขอถามก่อน เลิกกับเขาเจ้าสิเอาอีหลีอย่าให้เลิกปีไอยังมีลูกอ่อนอย่าเอาเล่นมันเป็นที่แน่นอนตกลงกันก่อนจังสิถอนสมองยันมันเป็นมันเป็นกำพา ใจถึงมาแค่ยังพอ ตกลงในเงื่อนไขที่ให้ขอแม่นวลละอ่อนให้บอกขอถามก่อนน้องฟังพ่ออีนี่บอกคำมาสิพาแม่บางเว ข้าจะผู้เดียวหากว่าอยากสิเลิกเกี่ยวกับเขาแล้วอีเด็กชาย โอ้ยเดียวได้โอ้ โอ้ยเมียเขา อาจารย์ไปมาเลยนะช่วงนี้ อาจารย์สมาแดงครับพิเศษพิเศษหน้าเวทีด้วยนะฮะ เอาจังหวะด้วยกันนะตี เอาจังหวะครับจังหวะ
ร้องเป็นประจำผู้สาวชุดดำคือสบายแดง เมื่อตะวันขึ้นแสง เฮ้ยแม่
พี่น้องเป็นแบบนี้เขาบอกว่ามีคนทำช้ำใจ สบายแสงเป็น เพื่อชีวิตเป็นดี
ลงมาหัว แล้วก็ยามหัวใจ ฉันต้อง เป็น เอาไป ล้าง หัว ใจ จัก หัว ได้ ได้ ซื่อๆ ก็กล้าเสี่ยงย่านปีนก็เกี่ยว ถ้าหากวันใดเมียไอเปลี่ยนใจออกหาไอตา ให้คิดเห็นคน นอกสายตา ที่ไทยอาสา แม่ลูกเต้า ซอยใจ
สามโอเค รับรางวัลไปเลยครับผม
ตัวสาวแม่ห้างหนังที่ดำสีนี้เธอสมประการข้านี้ก็สิเป็นพี่ธรรมดาพอก็จะจอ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 ก็เลยเห็นมาไล่ทุกกระตามสาว กระสร้างมันก็ห่างจากกระชอยเราพี่อยากร่วมชีวิตกับแม่ห้างหันแล